โอ้ยแค่
พี่ใครอยู่ตรงชิดกำแพงพี่เดินออกหน่อยลูกจะปาระเบิดเช็คพุ่ม
ลุกมันไม่อยู่ในพุ่มลุกมันมัน
ระเบิดเราน้อยนะระเบิดเราน้อยนะ
เก็บเก็บเก็บระเบิดไว้เล่นแบบจำเป็นจริงๆอ่ะ
พี่มันอยู่ตรงป่าร้อยหกห้าทางหลังบ้านเรา มันวิ่งอ้อมไปพี่
แต่เปิดตอนเนี้ยพกกันไว้เลยคนละลูกสองลูก
ไอ้ลุกเฝ้าไว้พี่จะไปเอากับกับไอ้กับดักมาวาง
แป๊บนึงมันมันมันระเบิดฝั่งไหน
นี่อ่ะข้างซ้าย
ฝั่งเลย
ใต้พี่
เอส
พี่
เลย
ทิศเอสใช่ไหม
ทิศเอส
โอเค
ว่าอะไร
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแม่นจังวะ
อยู่ไหนอะ
หน้าบ้านเลย
พี่พี่มันส้มพี่
โดนหัวนัดเดียวเลยขนาดจะก็นอตอ่ะ
ตรงไหนอะบิว
เซิร์ฟค้างไปแล้วอะ
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยแม่นจังวะ
เฮ้ยอยู่ดีมันเข้ามา
สงสัยมากเลยแม่นจังอะ
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
โกตายโกตาย
ตอนซื้อมาเป็นประเด็นตาย
ตายตาย
พี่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 จะตายพี่จะตายพี่จะตาย
มามามาดอกปืนให้ผมไหม
ลูกห้าคอลูกห้าคอลูกห้าคอ
ผมผมสงสัยว่ามันเอา ซี โฟ หรือเปล่าเว้ย
ลูกห้าคอนะลูกห้าคอ
พี่หักคอพี่หักคอพี่หักคอ
ต้องหักเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้คิว
มาซ้อนด่วนเลยได้ปะ
ไอ้แจ๊บอยู่ไหนวะ
ซ้อนอยู่พี่ซ้อนหลังให้เอง
แจ๊บแจ๊บ
คือผมอ่ะ
เฮ้ย
นี่ผมว่ารถคันนั้น ซี โฟ แน่เลย
คันไหน
สีส้มอ่ะไอ้เหี้ยหันไปยิงไม่ทันเพราะว่ามันมันมันถึงตัวรถใช่ปะมันถึงตัวรถเสร็จปุ๊บมันหยิบแล้วมันออกเลย
โอ้มันเฮ้ยมันจะยัดลูกนะ
ยัดพี่พี่ไม่ยัดนี่แหละ
เราตั้งลวดหนามไม่ทันแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เหล็กหมดแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
ระเบิดแฟลชอย่างเดียวอ่ะ
ซีโฟอยู่พี่ซีโฟอยู่พี่พี่พี่ขโมยกระเป๋าซีโฟมันมาได้
ได้
เอาเอาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
เขาก็เข้ายังไงอ่ะ
เออเว้ยอ้อมอ้อมอ้อม
ถอย ก็ได้พี่ถอยไป
ถอยหนีเลย
ผมอาร์มทิ้งได้ปะ
ถอยไปทิ้ง
หาบ๊อบวายไม่เจออ่ะบ๊อบวาย
บ๊อบวายอยู่บ้าน
อยู่ในกล่องข้างหน้าบ้านนั่นเลย
โอ้โห
ผมอาร์มทิ้งได้ไหมผมอาร์มทิ้งซีโฟได้ไหม
ได้ได้อาร์มทิ้งไปก่อนอาร์มทิ้งไปก่อนอาร์มทิ้งไปก่อน
อาร์มทิ้งแม่งเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ไปเลย
เอาปืนกับผม
ลุงต้องใช้จิตสัมผัสออกจากบ้านอ่ะ
โอ้กูแม่งโคตรเซียนอ่ะ
บิวเสื้อส้มหลังเองบิว
ตรงไหน
เสื้อส้มหลังเองกำลังวิ่งไปเออ
เฮ้ยมีมีตัววิ่งเข้ามา
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ห่วยกูกำลัง search ของ
ตอนนี้มันเข้ามาในบ้านในชั้นสองแล้วนะ
ใกล้ๆเชือกอ่ะแถวเชือก
เข้าไม่ได้
ปืน
บรรทัดที่สี่
นอกบ้านใครวิ่งวะ
ปืนขาด
ของไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ตู้นะครับวิ่งใหญ่เต็มเลยนะ
เอ็ม เค พัน เอ็ม เค พันตาย เอ็ม เค พันตายนอกบ้าน
หน้าครับพี่ใหญ่ไม่มีเลยอ่ะ
แล้วไม่มีใครมาจริงๆเหรอ
เฮ้ยเสียงเสียงกูออกไหมเนี่ย
ไอ้นิว
โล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 
พี่พี่
เออว่า
พี่
เออ
พี่แหลกมากอ่ะ
เดี๋ยวผมโทรให้เดี๋ยวผมโทรให้
เอ็ม เค พันตายนะนอกบ้านเมื่อกี้ผมยิง
โอเค
มันวิ่งชิดกำแพงเลยเมื่อกี้
บ้านเราเมื่อกี้มันตายยังไงที่มันวิ่งเข้ามายิงทีเดียวเมื่อกี้
โลกว่าๆสองโล
ตะปูพี่แบงค์
ไอ้ตะปู
เรียบร้อย
ไอ้ตะปูเลยเหล็กอยู่นี่
ใช่ใช่มัน warp มัน warp วิ่งเข้ามา
ไอ้การมาหาพี่ เห็นพี่ป่ะ
พี่อาร์มแท็บพอดี
โอ้โหแม่งเอ้ยว่าไปสัก
เฮ้ยพวกเรามีใครนอนพันแผลอยู่ปะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เอ่อ new player ตาย
สวย
เออผมผมยิงมันเกือบตายอ่ะ
fame point เป็นไง
fame point สามสาม
เซิร์ฟ lag อะไร
เออผมยิงมันผมยิงมันไปสามตัวแล้วนะ fame point สามสิบสามสิบนิดๆทุกตัวเลย
หมายถึงว่าพี่ได้สามสิบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแปลว่าเยอะอะ
มันเหลือสามร้อยกว่า
เกิดได้หลายรอบอ่ะสี่ห้ารอบ
ไอ้บิว
ว่า
พี่อยู่ใกล้พี่พี่อยู่ใกล้ๆบิวบิวอยู่ไง
ลุกออกลุกออกได้ป่ะพี่ลุกออกได้ไหม
ผมเหรอ
พี่อยู่ ขวาขวาของเส้นขาวฝั่งขวาของบ้านเราอะ
ถ้าผมโดนยิงตายได้ random เลยนะ
ใช่พี่ก็ random ถ้าพี่พี่ได้อีกรอบนึงอ่ะ
เกิด sector ก็ได้พี่ เกิด sector ก็ได้ให้มันโลกอ่ะ
เออ smoke ปลาให้แต่ปิ้น
เออ
ปลา smoke อัดรูได้ปลา smoke อัดรูให้คนครบ
จะวางวางลวด
หนูจะไปหนูจะไปแปะลวด
โหเฮียบ้านไม่มีอะไร mission เลยจัดเล่นไงวะเนี่ย
ผู้การลองตั้งบูปินก่อนไหม
ศพผมมีพี่เหลี่ยม
ว่าใช้กี่อัน
เฮ้ยใครวะ
พี่เหม่งศพผมมี
หนูดูละหนูดูละ
พี่ศพศพพี่ก็มีเดี๋ยว
เฮ้ยใคร set smoke ให้ผู้กันได้ไหมจะไม่ตั้ง
พี่ พี่พี่พี่
set set เลยเซตด่วนเลยพี่มันมันช่วย
บิวเห็นชื่อพี่ปะ
ไม่เห็นเลยพี่
บิวอยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ยใครก็ได้เอา smoke มาให้หน่อย
ผม
อ๋อเห็นละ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 พี่เห็นชื่อพี่เห็นสองตัวละ
มันไม่ออกวะ
พี่ไม่มีของเองมีของไหม
ไม่มีเลยไม่มีของงัดเลย
ไอ้เหี้ยเราไม่เห็นวะ
ลูกต้องวิ่งไถอ่ะ
ตรงนี้มีใครมีปืนปะ
ไม่มีเลยพี่
ผมมีผมมีมีตรงนี้มี
เอ่อเดี๋ยวนะใคร smoke ใคร smoke
พี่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 เหลือง
กู random
ตายหนึ่ง
พี่แคมมา
พี่ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืน
ผมก็ไม่มี
ทำอะไรไม่ได้
มีแต่เอ็ม สิบหกเนี่ย
ข้างนอกปืนบานเลยพี่
วิ่งอีกตัวนึงเหลือตัวเดียวเองในบ้านอ่ะ
random แล้วกู
กด shift F เลย
พี่มีวิ่งนำผมไปเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันอยู่ตรงหนู
เหลือเหลือตัวเดียวเองตรงผู้พันอ่ะ
อีกสิบห้าทีพี่คนเมื่อไหร่พี่
พี่แคม
ชั่วโมงสิบห้า
ทำอะไรนะ
อ้าวไอ้เหี้ยผมก็โดน
พี่มาช่วยเพื่อน
นี่มัน raid ตีหนึ่งเลยเหรอ
พี่มีเข้าเอ้ยถ้าพี่มีเข้าถึงบ้านได้แล้ว
ไอ้สัตว์แม่งตรงเหี้ย
เอารถ
ตีหนึ่ง
เข้าบ้านเลย
ตีหนึ่งครับหมด raid ตีหนึ่ง
แล้วกูหลุดอะไรเนี่ยโอ้
ในบ้านในบ้านเป็นไงในบ้าน
มีเข้ารถมานะ
แล้วมันวิ่งเข้ามา
พี่อะมองไม่เห็นมันเข้าตัวหนึ่งที่มองไม่เห็น
มันวิ่ง
พี่ยิงไปแล้วชื่อโก๊ตอะ
ยังเหลือ
พี่ไม่มี night vision เรื่องเรื่องอะ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
อ่าโอเค
แต
แตกแตกโอสมาร์แตก
แกมมาก่อนได้ไหมพี่
หมดแล้วพี่
ใครวางบุกปิ้งให้เนี่ย
โอสมาร์แต กโอสมาร์แตก
หลังหลังส้ม
เฮ้ยในบ้านลูกปืนเหลือก็บอกสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับครับว่าไง
สวยบิว
คาลิฟ้าแตก
มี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 ปืนไหม
ตัวเปล่าตัวเปล่าไอ้ที่มันเป็นอะไรวะปืนยิงแล้วไม่แหลก
ได้ไหมโอเค
ที่กำแพงกำแพง
โอ้ย
ในบ้านเราเคลียร์
เพิ่งมาเหรอเนี่ย
เพิ่งไปนี้มาพี่
ไอ้แจ๊บกำแพงบ้านแตกแล้ว
ได้ยินแล้วครับ
นี่ player ตายอีกหนึ่ง
ตอนตอนนี้นะกำแพงบ้านที่แตกอะทิศไหน
นี่เมื่อกี้โอโอสมาร์แตกนะ
เอสทิศเอส
เอส
โอเครู้เรื่อง
บิวบิวมันมันเข้าทางมันเข้าทางอีคนอย่างบิว
ตายหนึ่งตายหนึ่งในบ้านตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
เออผมเจอผมเจอ Barrett ผมเจอ Barrett ป่าหลังบ้าน
มันยังมีอีกตัว
เก็บเก็บเก็บเข้าบ้านเลยได้ไหมเต้เก็บแบบ
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ผมอยู่ไกลพี่ผมโคบนอกบ้านอยู่ ผมยิงไปสี่ห้าตัวละ
พี่ผู้วางอีกวางอีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้
ตายผมตายผมตาย
ขอขอไปเอาของแป๊บนึงนะ
จังหวะนี้เรารีบทำกำแพงเลยนะ
ฮัลโหลพี่ในบ้านในบ้านในบ้านแตกหมดแล้วในบ้านแตกหมดแล้ว
เยอะนะข้างนอกมันแตกเยอะนะ
อุดอุดแล้วนี่
อุดเลยอุดอุด
ตั้งตั้งต่อเลย
เลยอีกลูกเลยอีกลูกเดี๋ยว
ตั้งต่อเลยเออ
ไปเอาของแป๊บ
โอเคโอเคโอเคไอเนี่ย ซี โฟ ลูกหนึ่งอาจจะพังอ่ะ
เออวางบูปินไว้เลยก็ได้หนูไปแปะเลย
ใคร engineer
Barrett ตายอีกหนึ่งโนบิ
สวย
เออสวย
เราต้องออกไปถ่ายไหมพี่หรือว่าไม่ต้อง
อยู่รอบนอก
ไม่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 
ไม่งั้นข้างในได้
โคบให้อยู่โคบให้อยู่โอ้โหเฮ้ย Barrett เหลือนัดเดียว
เอาไถ Barrett กลับบ้านได้ไหมมีใครสละ
ไปเอา บ้านผม
สละสักคนหนึ่ง
ป่าหลังบ้านนะ ไม่แน่ใจนะ แต่หลายกระบอกมาก
ลูกไม่มีปืนเติมแล้ว
เออขอสละสักคนหนึ่งใครจะเสี่ยงชีวิตออกมาเล่นพอเยอะๆเก็บเข้าบ้านเล่นง่าย
ตายตรงไหนวะ
ไม่งั้นเล่นไม่ได้ถ้าถ้ามันยังมีปืนให้มันเก็บเรื่อย
ตอนเนี้ยทิศ E ประมาณร้อยร้อยตรงตรงตรงทิศ E ประมาณร้อยห้ามีอยู่ประมาณหกหกคนตรงนี้
ดีดีร้อยห้าหกคนทราบ
ชื่อผมชื่อผมเห็นไหมเห็นชื่อผมไหม
ๆผมทักหามันนะ
ต้องแปะเพิ่มอีกสองอันเฮ้ยมันวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาตัวนึง
ไหนไหนไหนพี่พูดตรงไหนพี่
สโมกเนี่ยไปไหนแล้ววะ
มองไม่เห็นเว้ย
มันวับมัน
เฉย
ตายไปดิเฮียน้องคุยแล้วไอ้โก๊สไอ้เฮีย
เอาดิ
ใจเย็นใจเย็น
สวยเอาดิ
แกล้งแบบ
สวยสวย
เป็นระบบ
พี่พี่
ไม่เมื่อยไม่เมื่อยเลยไปกินยาแล้วนี่เนาะ
เฮ้ย ตายตายตาย
สวยพี่สวย
โอ้โอ้คนยิงมา
อยู่ตรงชื่อผมสามสามตัว
พี่
เคลียร์ข้างนอกกันนะ
ลุกลุกกำลังเก็บปืนเข้าบ้านให้หมดนะพี่ลุกกำลังไล่เก็บปืนอยู่
ใช่เก็บเข้าบ้านเอาให้เพื่อนเล่น
ลูกเก็บ ปืนเข้าบ้าน
ผมกำลังเด็ดหัวไปผมกำลังเด็ดหัวไปหา
เออไอบิวไอพี่มิกพี่มิกให้ผมโคบรถใช่ไหมในธงเนี่ย
เฮ้ยกูว่าแปลกๆแล้ว
อะไรพี่
ไอตัวที่วิ่งมาชาร์จผมอ่ะ มันยิงมาตลอดทางเลยนะเว้ย และเนี่ยศพมันแบบปืนยังกระสุนเต็มแม็กอยู่เลย
ลอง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 กด unload ต้องลองกด unload
ดำด้วย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่มันมันแหลก
ต้องกด unload
ไม่ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง unload อะตอนนี้มีเท่าไหร่เลยตอนนั้น
ที่สนามบินอยู่ไหน
เงียบก่อนเงียบก่อน
ร้อยตาย
ตัว
ไม่ไม่ไม่ทำ
ต้องหอคอยคืออะไรหอคอยคืออะไร
ต้องออกคือระเบิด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  มีตัวหนึ่งวิ่งออกไปป่าทางซ้ายหมู่บ้านจากกำแพงแตก
ยิงนะผมยิงนะ
คนที่มีสามตัวใช่ปะ
มันมัน ขวาบิวอะถ้าบิวมองมาทางที่ขวาบิว
พี่โบลูกลูกฝากเก็บของหน่อย
เออบิวบิว เออ Barrett อยู่แถวนั้น Barrett แถวเอ็ก เฮ้ยมีตัวนอนมีตัวนอน เชี่ยบิวขอโทษไอ้สัตว์บอกไม่ทัน
มันนอกมันจะตายหมดแล้วลูกต้อง
พี่คิดว่าพี่คิดว่าเพี้ยน พี่ตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมตัวผมตัวเปล่าอ่ะ
สองตัว
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนึงเจ็บ
สองตัวใส่กระสุนหมด กระสุนหมดเอาเหี้ยไปตาย
เหี้ยระเบิดไปเก็บหมดแล้วออกไปเดี๋ยวออกไป
เชี่ย ชื่อชื่อพี่มิกมันอยู่ข้างหลังไงสัตว์พี่คิดว่าพี่มิกนอนอยู่หลังเอง
ไม่ไม่อยู่ไกลอยู่ไกลเลย
เรียงอยู่ตรงปราสาทนะพวกมันอ่ะ
โอเคโอเค ตรงตรงนี้เราโซนได้นะ ตรงนี้โซนได้นะ ขอออกไปบวกอีกรอบนึง
ไม่ได้เลยอุดอุดรูละ
แค่ หน้าหน้าพี่
อยู่บ้านว่างๆไหม
มีตัวนึง
ยัดแม็กให้หน่อยเลย
ไอ้บิลาเดนอะ ไอ้บิลาเดนเนี่ยพี่ยิงได้แค่สิบสามเฟรมนะ
โอเคพี่
เฮ้ยมันตายมีคนตายมีคนตาย
โนแมนเหลือสิบสี่
เก้ายี่สิบเก้าเฮดแซแตก
โอเคสวย
โอเคโอเครูอุดหมดแล้วนะ
ออกตรงไหนถึงจะปลอดภัย
เอาตรงไหนถึงปลอดภัย
ลุกลุกลุกดูพี่ลุกลุกดูพี่ลุกดูพี่
โอเคโอเคโอเคดูอยู่
แถวนี้มีตัวนึง
เดฟจะมาแคมรถ
นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตาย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 
ไอ้สัตว์
สวยสวย
โอโอซามะอยู่กับผมไม่ใช่โอ
โอซามาตายแล้วพี่โอซามาตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
สวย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 
วางระเบิดรอบบ้านเลยเหี้ย
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยมาสตาร์ทรถมาสตาร์ทรถหนีแล้วนะมาสตาร์ทรถหนีนะเดี๋ยวมันย้ายจุดไม่รู้
อยู่รถส้มอ่ะ
เอา เอ เค ผมหาย
ไม่
งั้นงั้นพี่พี่รอรถส้มเลย
รถส้มมีมีคนมาตัวหนึ่งเมื่อกี้พี่
ไม่เอาห้องพี่เลย Barrett อะ
เฮ้ยถือถือ Barrett ตอนนี้ไม่ปลอดภัยพี่
เดี๋ยวผมเก็บปืนเข้าบ้าน
เออ
ได้ได้ปืนกระบอก
เลยไปลุยกับ
เชี่ยเห็นทุกคนค้างหมดเลยว่ะ
พี่มิกโดนใครยิง
เซิร์ฟวาร์ปเดินชน
ถ้าจะวาร์ปไอบิวเล่นแบบวิ่งยัดเหมือนวันนั้นเลยเชื่อพี่
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ผมยัดอย่างเดียวเลย
เอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไป
เฮ้ยถอนปืนไปหมดแล้วเหรอศพนี้ไอ้เหี้ยใครว่าไวจัด
ผมผม
มาเด็ดฝั่งขวามาเด็ดฝั่งขวาโหล
โดนไม่ได้ยิง
หยิบปืนไม่ขึ้นอ่ะ
ใจเย็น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 
ไอเบียร์อ๋อไอเบียร์เบียร์อยู่ไหนวะ
แล้วกูโดนอะไรตายวะลุก
โดนยิง
น่าจะโดน snipe พี่โดน snipe
Barrett อยู่หลังแน่เลยว่ะ เอาปืนเข้าบ้านไปเลยปืนเข้าบ้านไปเลย
มีใครรู้มั่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยลูกโดน
แม่งให้หมดเลย
อยู่ชั้นสองหลังเคาน์เตอร์
ตายว่ะเฮ้ยแม่งยิงผมก่อนไอ้เหี้ยไม่เห็นแม่ง
ผมแม่งขาวหักพี่
แล้วกูต้องเกิด sector อีกแล้ว
ผม
ใครเช็คกระสุนข้างหลังวะ
บิว
ผม
มีมีปืนไหมผมขอปืนหน่อย
เอา
เขียนรู้เรื่อง
ว่าไงบ้านแต่บ้านก็ไหวอยู่
ต้อง ต้อง ต้องล่าตรงไหน
เอ่อ
ขวาล่าง
โอ้ยเหี้ยเดฟมึงยืน
เดฟขวา เอ่อ
ออกนอกบ้านไปซ้าย
E ร้อยห้า E ร้อยห้า E E หนึ่งร้อยห้าประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ป่าป่าป่าทางเดิมที่มึงไปเอาลูกซองยิงมันน่ะ
แต่มันมีสไนอยู่อ่ะลูกต้องหาสไนอยู่พี่
มีผมมีลุ้นแค่สิบเจ็ดเม็ด
โอ้โห
พี่พี่เดฟในในในตู้ลูกมีอีก
ยัง
เอ่อใครใช้ เอฟ สิบหก บ้างข้างหลัง
ผมมีเป็นของอ่ะ
เอ่อมีกระสุนตรงเนี้ยสองแม็กตรงพี่เนี่ยเอ้ยแม็กเดียวว่ะ ตรงเดดคอตรงเดดคอมีกระสุนแม็กนึง
ผมดอกให้ใครจะมาใช้มาเอากำแพงตรงนี้
อาริฟาเจ็บนะว่ามันยิงเมื่อกี้นะ
โอเคโอเครู้เรื่อง
เลยแหละ
พี่ถอดเป๋านี่ดีกว่า
ตานี่รถมันนะพี่
โอเคครับ มีปืนผมไหม
ตรงนี้มีคนนะ
ไม่มีเลยครับ
โอเคครับ
มีคนนะ
ผมเห็นส้มๆอยู่อะเมื่อกี้
ผมมี เอ็ม สิบหก อันเดียวเอง
มีใครมี Barrett ไหมบ้าง
ชาร์จหนึ่งชาร์จหนึ่งตัว
ลูก ลูกมี
บ้านเลย
บ้านลุกบ้านลุก
ไอ้บิวบิวตัวที่เองยิงเหมือนมันจะตกเลือดตายว่ะ
เอาเหรอ
เสียงมันแหกปากตายเมื่อกี้
ไอเต้แถวแถวไอเต้ไอเต้แถวแถวแกตวง
พี่ผมอยู่นอกบ้าน
มาดูอยู่ข้างนอก
โอเคสวย
เออเด็กเป็นมึงไอ้เหี้ยเจอบุก
เออพวกมึงเจอกูตัวเปล่าไประเบิดตีโฟงงแดกเลยมึง
เออระเบิดทิ้งไปพี่ดีกว่าเสียงเสียงมันออกมาระเบิดอีก
ไอ้ตัวนี้ตัวนึงข้างหน้าผมข้างหน้าผมเดฟเดฟข้างหน้าผมเฮ้ยไอ้เหี้ยปืนเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยล้างหิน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 นี่นี่นี่
มาแล้วพี่ต้าเห็นแล้ว
นี่นี่นี่
ไหนวะลูก
เป็นอะไร
มันเอามันเอามัน
อยู่อยู่ในตู้กันเลยพี่
มีสองตัวเลยตัวเปล่ามีปืน
ข้างในข้างในข้างใน
นี่ Barrett ตัวนี้ Barrett ตัวนี้ถือ Barrett ฮัลโหลต่อยสัตว์มาดิเอาดิเอาชื่อผมเลยนะเหี้ยเหนื่อย
มาแล้ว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 
มันจะถอยมันจะถอยเอ้ยยิง
ชื่อพี่ต้าพี่ต้าอยู่ไหนวะอ๋อนู่นเหรอ
ถือ Barrett มี Barrett มากหาจุดเลย
หน้าพี่ต้าแถวนี้แหละ
ลูกมีปืนในนัดสามสิบนะ
ลูกหา Barrett ยังไม่เจอเลยยังไม่ตู้ไหนวะ
ลูกหยุดแล้วตู้กันเลยพี่ตู้กัน
กำลังวิ่งถอย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เหี้ยเอาปืนพกเลย
เห็นละเห็นละเห็นละ
ไม่มีหรอ
ค่อยคุยค่อยคุยใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเนี่ย
บิวบิวถ้าไม่มีไปเอาไปเอาบ้านพี่บิว
เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่ลุกมาแล้วลุกมาแล้วลุกอยู่ใกล้พี่
เคลียร์ของเข้าบ้าน
เดฟ
มีตัวมีตัวพิงกี้พิงกี้ดูดูให้พี่หน่อยว่าข้างหน้ามีตัวป่ะพี่กำลังวิ่งเข้า
มาเก็บบ้านเล็กมาเก็บบ้านเล็กหน่อยมาเก็บบ้านเล็กหน่อยตรงศพผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กำลังกำลัง
เบบี้กัน
เออเก็บเข้าบ้านเก็บเข้าบ้านเก็บใส่กล่องรวมไว้อะ
ดีนะที่เรายังมีไอ้นี่อยู่
พี่มีมีมี snipe ผมพี่ผมเล่นนอกบ้าน
ไม่มีเหล็กเหลือเลยนะ
มีมีมีทนายมีทนายให้ผมไหมพี่
โทษทีโทษทีเมื่อกี้ผมไปเห็นมีกำแพง
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
พี่กำลังดูหนังเลย
ปวดแขนไงก็เลยว่าเออเดี๋ยวกินยานอนหน่อยไม่มันไม่มีอะไร
เออพี่เห็นว่ามันมีลายเหมือนชั่วโมง
บาเลตมันไม่มีกระสุน
พี่แบงค์อ่ะขอขอโทษนะพี่
พี่กี้มีปืนไหม
อ่ะเนี่ยขอขอโทษพี่เอาไป
เหี้ยอะไรวะ
มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ในตู้มีดก่อนนะ
เก็บไปก่อนพี่เก็บไปก่อนเพราะ
หน้าตัวนึง
อันนี้ก็ของเขาทั้งนั้นพี่ไม่ใช่ของผมเลย
นี่มึงไปยืนทำไมวะเนี่ย
พี่
เออไม่รู้สิพี่
ชุดส้มข้างหน้า
จับคนสายยืมอยู่แล้ว
อยู่ในพุ่มแถวลุกพี่เด้
เจอใครสวยๆยืมหมด
ใครเผลอมึงโดนรูท
stamina หมดแป๊บไอ้มากวิ่งวิ่งตรงไปเลยไอ้มาก
ก็ไม่ได้หรอกพี่
โอ้ยพี่วับ
เขาถือว่าสวยดีเลยแบบ
พี่วับพี่วับ
ขอเลยพี่
กูก็ไม่เข้าใจที่ชีวิตกูจะเจอแต่ไอ้เหี้ยโกสหรือไงวะไอ้เหี้ยกูยิงไปตะกี้ก็โดนไอ้เหี้ยโกสอีกอะ
โอ้ยโดน
ไม่พี่วับพี่วับเองเองไปไหนก็เองไปทำอะไรก่อนเลย
มันเคลียร์แล้วใช่ไหมบ้านอ่ะ
น่าจะตอนนี้มันวิ่งถอนกันอ่ะ
ใครยิงวะ
ลุกที่รถมันลุก
ตัวตัวหลังเนินตัวนึง
นี่รถรถส้มอ่ะรถรถรถส้มจะเข้าหรือวะ
ยังอยู่พี่อยู่ข้างรถ
โอเค
โอเคพี่เดี๋ยวพี่พี่ไปเสริม
ให้เด็กให้ให้เด็กไปไขก็ได้
ใครโดนใครโดน
แตก
โอเค
สวยพี่
พี่เดฟลุกแม่งหลังเมาเลย
ให้เด็กมันยิงไปก่อนให้มันมี pain point ก่อน
กำลังเมาเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออมึงยิงกันให้เมา
นิวเพลเยอร์ตาย
แม่งรู้ไปเลยที่อะไรได้
ลุกกำลังไปช่วยพี่มีครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เฮ้ยเจอเตียงเตียง
เอาแม่งเลย
อ๋อ
ใครใครว่างใครว่างดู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 ตำแหน่งที่ผมส่งให้ในบ้านในในตรงหินตรงหิน
โอ้
บาเลน
ทางนู้นเหรอ
ใช่ใช่ผมไม่มีทิศอะพี่ผมทิศเอส
เออเออทางใต้ทางใต้
เพราะเมื่อกี้มัน
หลังบ้านนี่
ผู้การที่มีบ้านสิบแปด
ตรงนั้นไอ้บิวยิงตายหรือว่าอะไร
ผมยิงมันตายผมยิงมันตาย
โอเครู้เรื่อง
เตียงแตก
ขอไฮกิ้งเปล่าๆมาเก็บเกาะตรงนี้หน่อย
ผมเองผมแก้เองแก้เอง
เฮ้ยนี่เจอเตียง
ว่าเก็บเก็บ
ไม่ไม่ไม่
ทุบทิ้งเลย
จบ raid มันจบ raid ตีหนึ่งนะครับ
นี่นี่เตียงเตียงเตียง
อันนี้รถมันใช่ไหมอันนี้รถมันใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่เม่งพี่เม่งช่วยตีหน่อยพี่
ยิงเครื่องไว้ก่อนเลยป่ะ
ไม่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 
ไม่เป็นไร
ครบครบรอทีม
กลางเมาส์พี่พี่เม่งพี่
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ลดน้ำหนัก สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
มองเตียงแล้วพี่กดกลางเมาส์เลย
หนึ่งเจ็ดเก้าแค่ยี่สิบโลเองรถอ่ะ
ไอพี่
อาจจะ
ไม่รู้มีอะไร
อาจจะซีโฟสิบลูกก็ได้พี่
ผมกับพี่เม่งแตกสองเตียงแล้ว
พี่แบงค์ปืนที่เก็บเอาไว้ไหนกัน
เป็นกล่องเหล็กเลย
ผมเห็นชุดชุดส้มมา
ใช่ครับมันวิ่งมันใช่ครับมันวิ่งมาที่รถแล้วมันก็ออก
ที่รถพี่
มีตัวหนึ่ง
ไอ้มี่รถอยู่ไหน
ใครใครวิ่งไปหินอะใครใครวิ่งไปที่หินอะ
พี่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 
โอเคโอเคโอเคเรื่องพี่
ฉันฉันอยู่ตรงรถมัน
อ่านั่นแหละพี่เข้าเข้าพุ่มไปเลยเข้าพุ่มไปเลยมันจะเห็นมี
เออที่ถ่ายให้อ่ะ
เอาเลยนะตามหน้าหมด
ที่ผมส่งอ่ะล่าสุดอ่ะ
ผมแจ้งจุดนะพี่ฝั่งซ้าย
โอ้ยเหี้ยซอมบี้
บนหินใหญ่ครับ
ตกใจหมดกำลังจะวิ่งไปเติม
ซ้ายมือใช่ไหม
ซ้ายเลย
ซ้ายมือ
ซ้ายเลยซ้ายเลย
เออมีใครใจกล้าหน้ามืองัดบ้างไหม
อะไรนะ
ขวานิดนึงพี่ขวานิดนึงสถานะหินใหญ่
ดูวิ่งไว้ให้
เอามาเอามาเอามา
ขวาเออหลังหลังพี่พี่หลังอีกหินนึง
ไอ้เหรอ
โอ้ยเราต้องวิ่งวิ่ง
อ้าวพี่แจ๊คหายไปแล้ววะ
ของงัดอยู่บ้านเดฟ
เดี๋ยวนะ
ไอตัวโอเยอะๆอะ
บ้านเดฟคือถ้าออก
หินอยู่พี่แจ๊ค
บ้านบ้านเดฟคือออกออกจากเคบินใหญ่มาเลี้ยวขวา
เฮ้ยไอ้ที่นั่นชุดส้มมันนั่นน่ะ
หลังแรก
เออนั่นน่ะเข้าไปเข้าไป
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแหละพี่ Barrett วะ
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ Barrett เอส วี ดี ครับ
อ๋อโอเคโอเคพี่
ผู้กันเอาในเอาแบบในชั้นในด้วยนะ
ทำไมไม่เจอศพวะ
เอาแบบในวิชั่นไหนด้วยนะ
น่าน่าจะไหลครับ
แบบนี้อยู่ไหนยังไม่รู้
ไม่ไม่มีที่บ้านที่ตู้
โอเคเนาะ
เฮ้ยไอ้มาร์คที่มีวิธีทำให้เองปรับสามารถได้ละ
พี่
เดมมางัดรถหรืออะไร
รอรองัดรถ
ใครจะมางัดอ่ะ
โปรแกรมนี้นะพิมพ์ตามที่พี่บอกในวินโดว์
ไอเดฟเด็กส่งของไอเดฟมัน
รอเด็กส่งของ
โอเคพี่เก็บปืนละพี่กำลังวิ่งกลับบ้าน เอ วี ดี หนึ่งกระบอก magazine หนึ่งแม็ก
ผมทำมาร์คอยากคืนแล้วพี่แจ๊บ
เออไม่รู้อ่ะเห็นใครถืออะไรน่าใช้ก็วิ่งไปวิ่งมาทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
เลยครับยิงเลยได้เก็บไปเลย เวลาผมเล่นขอแค่ปืนกระบอกเดียวเท่านั้นอย่าไปทำทุน
นักรบใจถึงหนึ่งต่อสิบ
เฮ้ยวันนี้วันนี้มากเขาฟอร์มเหรอ
เออ
เขาฟอร์มอะไรพี่นอน
ไปยังไม่ทันลั่นเลยแตกเลย
มันใช้มันใช้
ไม่ยิงอะแตก
ซีโฟไปกี่ลูกกันเนี่ย
สาม
สามสี่ลูก
สี่
ลูกสี่ลูก
ห้าลูกห้าลูกครับสองลูกแรกซ่อมทันสองลูกต่อมากำแพงแตกลูกสุดท้ายผมระเบิดทิ้ง
ไม่พี่มันบึ้มทั้งหมดสามรอบนะรอบแรก
บึ้มสาม
แล้วก็รอบสองซ่อมรอบสามก็ซ่อมแล้วรอบที่สี่เนี่ยมาทีเดียวสองลูกแล้วกำแพงเลยแตก
หกห้าหกหกหก
ห้า หก
หกลูกมันก็หกอ่ามันก็หกลูก
กว่าจะฉลาด
กูซ่อมธงสามรอบเลยเหรอวะ
ซ่อมสามรอบพี่สามรอบตอนแรกก็อะไรนะไอเบียร์คิดว่าระเบิดธรรมดามั้งแล้วบอกเป็นประกายแล้วแล้วก็รู้ว่ามันโดน ซี โฟ แล้วก็รอบสองทีละลูกอีกแล้วไอ้มาร์กก็เริ่มหา toolbox
ตรงที่พี่บิวอันนี้ใช่ไหม
อะไรวะไม่เคยเอาอ้าว
สองทางที่ทีสามลูก
โอ้ย
ใต้สองแล้วก็พี่มิกระเบิดหนึ่ง
เอ้ยฮะ
หกลูกอะทั้งหมดหกลูก
ตัวเมื่อกี้นี้ผมรู้แล้วผมแพ้มันได้ไงไอ้เหี้ยตอนที่ยิงยิงออกมันอะเลือดผมเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เซิร์ฟแหลกแล้วเดินชนลวดไอ้เหี้ย
เฮ้ยตี้เราขึ้นนำ fame point ตี้มาแล้วนะไอ้ปิ๊กอะ
นำตั้งหนึ่งแน่
เอออยู่แล้วพี่
นำ
รถมันตรงที่พี่ พี่บิว
เฮ้ยแจ๊บวันนี้พี่ยิงได้อยู่นะ
เยี่ยมเลยครับพี่
น่าจะนิ่งแล้วมั้ง
แล้วก็วางแล้วไอ้เหี้ยพี่พี่อุตส่าห์วางระเบิดดักไอ้เหี้ยเขาวิ่งมาเหยียบแตกกับแม่งเลยสัตว์
เห็นละเห็นเห็นนี่ลูกฟีดอยู่พี่